สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อทำไมเขาถึงเงียบไป เขาคิดอะไรอยู่ ตอนนี้ผู้อ่านไม่ได้รับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ก็อาจจะเปิดรับอีกที ต้นปีหน้านะคะ หรือไม่ก็ถ้าเร็วหน่อยก็ปลายปลายปีนี้ ปลายปลายนี่คือแบบใกล้ๆปีใหม่อะ <laughs> นะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันที่แปดจะมีไป จังหวัดชัยภูมินะคะ เป็น เอ่อ เป็นอีเวนต์พิเศษก็คือ ไปที่ร้านมูลู มูลู อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิเป็นร้านคาเฟ่เป็นร้านกาแฟนะคะ ก็ ทานอาหารหรือซื้ออาหารเครื่องดื่มในร้านครบหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท สามารถดูดวงฟรีได้ หนึ่งถึงสาม คำถามนะคะ สามารถเปิดไพ่ดูกันแบบตัวต่อตัวเลยนะ ถ้าใครมีเวลาว่างนะคะ ก็เชิญได้นะวันเสาร์ที่ แปด เมษายนนะคะ ไปเจอกันได้นะ เวลาก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงถึง สิบหกโมงนะคะอืม ทำไมเขาถึงเงียบไป เขาคิดอะไรอยู่ โอ้ อืม ทำไมเขาถึงเงียบไป เขาคิดอะไรอยู่ ผู้อ่านว่าตอนนี้คนคนนี้ค่ะ เขารู้ตัวว่าตัวเขาเองเนี่ย เหมือนยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาในชีวิตแบบจริงจัง ถ้าเป็นแค่เพื่อน เป็นแค่คนคุย แค่คุยเล่นๆ สนุกสนุกได้ แต่ถ้าจะให้จริงจัง แบบว่าถ้าคุณบางคนเนี่ย ถ้าคุณไปถาม ไปถามว่า เออ ตกลงเราเป็นอะไรกัน หรือเธอคบฉันในฐานะอะไร แล้วเราจะ ไปถึงขั้นไหน ในอนาคตเราจะเป็นอะไรกัน อะไรแบบเนี้ย เขาจะเริ่มอึดอัดแล้ว เพราะว่าณตอนเนี้ยเท่าที่เห็นน่ะนะคะ สี่เหรียญสี่ถ้วยเนี่ย คนคนเนี้ย เอ่อ เหมือนยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใคร แบบรับใครเข้ามาในชีวิต เพื่อที่จะคบหาจริงๆจังๆอ่ะ เขายัง เขายังมีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากจะทำ คุณอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไปพร้อมๆกับคบฉันไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะได้แหละในบางคน แต่สำหรับคนคนนี้มันไม่ได้ไง เขาเขามีหลายอย่างที่อยากจะทำและ บางคนนะ ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับที่ด้วย คือหมายความว่าเขาอาจจะต้องเดินทางไกล อาจจะต้องย้ายที่ย้ายถิ่นฐาน ย้ายจังหวัดหรือย้ายไปต่างประเทศอะไรแบบเนี้ย ที่เขาอยากไปอะค่ะ เนี่ยมันมีเรื่องของ ของการเดินทาง มีเรื่องของความห่างไกลเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วเขาไม่สามารถที่จะให้คำตอบอะไรได้ในตอนนี้ มันเป็นมันเป็นความคิด มันเป็นความอยาก มันเป็นความที่เหมือนเหมือนเป็นความใฝ่ฝันของเขาอะบางคนเขาอาจจะมีแผนว่าเอออยากไปทำงานต่างประเทศ อยากย้ายไปอยู่ต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะ หรือหรืออาจจะใกล้หน่อยอะย้ายไปต่างจังหวัด แต่เขาก็รู้สึกถึงว่ามันมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ทีเนี้ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาได้ในอนาคต แต่ถามว่าคุยกับคุณแล้วโอเคไหมคุยกับคุณแล้วสนุกไหมก็สนุกนะ ถ้าเป็นเพื่อนอะโอเค อืม แต่ถ้าคุณคิดไปไกล คุณคิดแบบจริงจังกับเขาอะเขาจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้ละเขาอาจจะต้องถอยออกมา คือจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากทำให้คุณเสียใจนะ เพราะไพ่ Hierophant ออกมาเนี่ย มันเหมือนกับว่า เขาแค่ไม่อยากจะทำให้คุณเสียใจมากไปกว่านี้ เพราะเขาไม่สามารถให้สิ่งที่คุณต้องการได้ บางคนต่อให้คุณไม่ได้ถาม ไม่ได้ขอสถานะอะไรจากเขาเลย แต่เขาก็รับรู้ได้จาก พฤติกรรมของคุณหรือการกระทำของคุณที่เขารู้สึกว่า เออ คุณมีใจให้เขาอะมีใจให้มากกว่าความเป็นเพื่อน หรือมีความรู้สึกที่ดีกับเขามากๆ หรือตกหลุมรักเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอะก็กลัวว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป มันก็ไม่ดีกับคุณ มันไม่ยุติธรรมกับคุณน่ะ คือถามว่าเขาอยากคุยกับคุณต่อไปแบบนี้ไหม เขาก็อยากนะ แต่มันไม่ยุติธรรม มันไม่ยุติธรรมตรงที่เขาเองเขารู้ตัวว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องแยกทาง มันก็ต้องเลิกลา หรือสุดท้ายแล้วมันก็เป็นได้แค่เพื่อน มันไม่สามารถเป็นมากกว่านี้ได้ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาถึงจะพร้อม ตัวเขาเองอ่ะ ค่อนข้างปิดใจ คือไม่ใช่ปิดแค่กับคุณ เขากับคนอื่นๆเขาก็ ไม่สามารถที่จะลงเอยกับใครได้ในในช่วงนี้นะคะ ถ้าจะถามว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ที่เขาจะเปิดใจ เมื่อไหร่ที่เขาจะคิดอยากที่จะมี มีเอ่อคนรักที่แบบเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างเงี้ย ผู้อ่านว่าตอนเนี้ยคนเนี้ยยังยังไม่คิดเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำ เพราะเขาคิดถึงแต่อนาคตของตัวเอง เนี่ยมันเหมือนมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะไป ต่างที่ต่างถิ่น อยากจะเดินทางไกล อยากจะย้ายไปที่ไหนสักที่หนึ่ง หรือว่าเขาอาจจะมีแผนอะไรในหัวหลายสิ่งหลายอย่างเลยอะค่ะ แล้วเขาอยากจะทำ ทีเนี้ยพอมันมีหลายอย่างอะ ก็ไม่รู้ว่า มันจะสำเร็จทั้งหมดเมื่อไหร่ มันอาจจะต้องใช้เวลานานด้วยซ้ำ แล้วตอนนี้คือตัวเขาเองก็ยังไม่ได้แน่ใจด้วยซ้ำว่า สมมุตินะ ถ้าเขามีแผนว่าจะไปทำงานต่างประเทศ หรือไปเรียนต่อต่างประเทศ มันอาจจะเป็นแค่แผนที่เขายังไม่รู้ว่าเขาจะได้ไปเมื่อไหร่ จะได้ไปตอนไหน หรือจะได้ไปไหม แต่เขาอยากและเขาจะพยายามทำให้สำเร็จ ครั้งนี้หรือเร็วๆนี้มันอาจจะล้มเหลว มันอาจจะยังไม่ได้ เขาก็อาจจะมีแบบมองหาประเทศอื่น หรือหาช่องทางอื่นๆ อะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าอารอปีหน้าได้เดินทาง เขายังไม่สามารถให้คำตอบตัวเองได้ในตอนนี้ แต่ที่แน่ๆคือเขาอยากไปแน่นอน เออ แล้วก็หรืออีกเรื่องนึงก็คือหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากทำในชีวิต มันเหมือนเขามองไปถึงอนาคตข้างหน้าของเขาอะค่ะ แต่ยังไม่ใช่เรื่องความรักนะ มันเป็นอนาคตในเรื่องของงาน เรื่องของการเติบโต เรื่องของการใช้ชีวิตอะไรของเขาแบบเนี้ย ตัวเขาเองยังอยากอยู่กับตัวเอง อืม ยังอยากอยู่กับตัวเอง ยังไม่ได้อยากจะมี คนรัก ดูสิ เนี่ยเขาคาดหวังความสำเร็จในชีวิตอะค่ะ สิ่งที่เขาอยากได้อะ เขาคิดถึงแต่เรื่องแบบเรื่องงาน เรื่องความสำเร็จ เรื่องการประสบความสำเร็จ แล้วเขาค่อนข้างจะแบบมุ่งมั่นด้วยนะคนเนี้ย เขาก็เลยไม่ ยังไม่พร้อมที่จะมีความรัก ดูดิ มุ่งมั่นมากๆแบบใครขัดไม่ได้ด้วย เรียกว่าเอ่อ น้ำกำลังเชี่ยวอะถ้าคุณเอาเรือเข้าไปขวางก็มีแต่จะแตก มีแต่จะพังเท่านั้น คุณจะไปขัดเขา ถามว่าเขาฟังไหม เขาไม่ฟังหรอก มีแต่เขาจะตัดคุณออก ขนาดนั้นเลย เพราะเป้าหมายของเขาอะชัดเจนมากๆ ถ้าคุณขอให้เขาอยู่ ถ้าคุณขอให้เขาเปลี่ยนใจ ถามว่าเขาจะเลือกอะไรระหว่างคุณกับกับสิ่งที่เขาอยากจะทำ กับอนาคตของเขาหรือความสำเร็จของเขาที่เขาอยากจะได้มากๆ แน่นอนชัดเลยอะถ้าตามให้เขาเลือกความสำเร็จของเขา เพราะเขาอย่างที่บอกเขายังไม่โฟกัสเรื่องงาน ฟังดูมันอาจจะสะเทือนใจนะ แต่อันนี้ผู้อ่านอ่านตามไพ่แล้วก็ บางทีเนี่ย การฟังอะไรที่มันตรงไปตรงมาแบบเนี้ย มันอาจจะทำให้คุณแบบ เอ่อ เหมือน ทำใจได้ในระดับหนึ่งอะ มันอาจจะเจ็บแหละ เออ ที่เหมือนมีความรู้สึกว่าทำไมเขาเลือกสิ่งอื่นเขาเห็นสิ่งอื่นสำคัญกว่าเรา คุณต้องเข้าใจนะว่าคนเราอะมันมีเป้าหมายในชีวิตแตกต่างกัน อย่างเป้าหมายของคุณอาจจะเป็นเขาก็ได้ เป้าหมายของคุณคืออยากจะมีความรักที่สวยงาม อยากจะมีคนรักที่ดีๆ คือตอนนี้คุณอยากมีความรักไง อยากมีแฟนไง เออ คุณก็พุ่งเป้าไปที่เขา แต่เขาอะตอนเนี้ยเขาอยากประสบความสำเร็จ เขาอยากทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ เขามีความฝันของเขา เขาไม่ได้สนใจในเรื่องของความรัก อืม ใจเขาใจเราอะค่ะ เนาะ ก็ ปล่อยเขาไปแล้วกัน เออ หรือว่าถ้าคุณอยากจะรอ รอจนกว่าเขาจะสำเร็จ รอให้ เอ่อ โชคชะตามันวนเวียนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะ ไหนขอดูซิ ถ้าเขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย คุณกับเขาจะมีโอกาสได้ รียูเนียน ได้กลับมาเจอกันอีกไหม อืม น่าจะยาก หรือ หรือนาน เราว่าไม่ต่ำกว่าเจ็ดปีอะ จะรอไหมล่ะ คงไม่รอแล้วแหละนะคะ <laughs> หลายๆคนคงบอกว่าโอ้ยฉันไม่รอแล้วแหละ เจ็ดเดือนฉันก็ไม่รออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ไม่จำเป็นต้องรอไงนะคะ ต่างคนก็ต่างมีเป้าหมายของตัวเองก็นั่นแหละ มันอาจจะติดขัดยุ่งยากนะคะ เนี่ย ต่อให้คุณจะรอเขาอะรอนานด้วย แล้วก็ปัญหาก็ยังมีจุกจิก อืม มันเหมือนกับชีวิตคุณก็จะไม่เดินหน้าไม่ไปไหนสักที คุณต้องปลดปล่อยตัวเองอะ ปลดปล่อยตัวเอง จากเขาให้ได้ อืม ในเมื่อเขาเลือกทางนี้แล้ว เขา เลือกที่จะเงียบไป ไม่ได้บอกคุณตรงๆ ส่วนหนึ่งก็คือเขาอาจจะกลัวคุณเสียใจ คือไม่รู้จะใช้คำพูดยังไง ไม่รู้จะบอกคุณยังไง กลัวว่าแบบเออพูดไปแล้วเนี่ย มันจะทำลายความรู้สึกมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย ให้คุณค่อยๆรู้ดีกว่า อืม แต่ถ้าคุณมารู้จักไพ่เนี่ย คุณก็ให้รับรู้ไว้จริงๆ เขาไม่ได้มีเจตนาร้ายกับคุณหรอก ไอ้ที่เขาเงียบไปอ่ะ แต่เป็นเพราะเขาเอ่อมีเป้าหมายของเขานะคะ อืม โอเค ประมาณนี้นะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ